สำหรับตัวไอตัวที่สองนะครับข้างบนนี้นะครับผมหมายถึงอินเนอร์นะครับอินเนอร์ในที่นี้หมายถึงอะไรเจริงๆแล้วทุกๆคนมีอินเนอร์กันอยู่แล้วทุกๆคนนะครับนั่นซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือความรู้สึกหรืออารมณ์ที่อยู่ฝังอยู่ข้างในเชิงลึกของเราทุกคนนะครับทุกๆคนมีแพชชั่นในสิ่งที่ที่เราอยากจะทํา ทุกๆคนมีแรงบันดาลใจทุกๆคนมีความฝันที่อยากจะทำอะไรให้สำเร็จเพราะฉะนั้นเคล็ดลับอย่างหนึ่งของการพิ t ช,ชิ่งที่น่าสนใจและน่าจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีนั่นก็คือเรื่องของการสื่อสารโดยใช้อินเนอร์ของเรานะครับผ่านไปสู่ p r e s e n t t t i o n t e c h n คนิค ต่างๆ presentation skill รวมทั้ง presentation material นะครับถ้าเราสามารถสื่อสาร inner ของเราออกไปได้อย่างชัดเจนแล้วเนี่ยรับประกันได้ว่าผู้ฟังเนี่ยจะต้องเชื่อในสิ่งที่เราพูดนะครับออลองนึกนึกถึงสิ่งที่เรานำเสนอนะครับเราอยากจะให้คนเชื่อในสิ่งที่เราพูดเนี่ยถ้าเราพูดในสิ่งที่เรายังไม่เชื่อไม่มีทางที่ผู้ฟังจะเชื่อในสิ่งที่เรานำเสนอแน่นอน ผมอยากใหผ้ผู้ชมนะครับทุกท่านลองนึกถึงการนำเสนอของ Steve j o b สนะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็ลองคลิกลิงก์นะครับใน YouTube ดูนะครับซึ่งจะมีหลากหลายคลิปของ Steve j o b สที่นำเสนอให้เราได้เห็นของอตัวอย่างที่ชัดเจนของคำว่าอ n นเนอร์สตีฟจ็ไม่เคยขึ้นไปนำเสนอสินค้าอะไรที่ตัวเองไม่ลหลงไหลเลยนะครับ สินค้าทุกชิ้นที่สติฟจ็อบขึ้นไปพูดแล้วก็นําเสนอบนเวทีเป็นสิ่งที่สตีฟจ็อบเป็นคนที่มีแพชชั่นกับมันมาตั้งแต่ต้นเข้าไปดูตั้งแต่กระบวนการผลิตกระบวนการดีไซน์กระบวนการออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างทุกขั้นตอนของมันด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นคนที่นําเสนอสินค้าของ Apple ได้ดีที่สุดคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสติฟจอ็อบสตีฟจ็อบเป็นคนที่มีอินเนอร์กับเรื่องที่ตัวเองทําอย่างแท้จริงแล้วก็ ไม่ต้องไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทุกครั้งที่ก่อนหน้าที่สตีฟจ็อบส์จะเสียชีวิตเนี่ยทุกครั้งที่ Apple จะมีการนำเสนอสินค้าใหม่ๆโปรดักต์ใหม่ๆก็จะสามารถดึงดูดสื่อมวลชนจากทั่วโลกดึงดูดสาวกของ Apple จากทั่วโลกให้รอฟังสิ่งที่สตีฟจ็อบส์จะนำเสนอและนี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งของ Apple เลยนะครับที่เขาบอกว่าจริงๆแล้ว Apple เนี่ยประสบความสาเร็จตั้งแต่ณนะวันแรกที่สตีฟจ็อบส์ขึ้นไปนาเสนอสินค้าแล้ว แม้กระทั่งสินค้ายังไม่ได้วางตลาดเลยนั่นก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนของอินเนอร์สามารถสร้างการนำเสนอที่มีประสิทธิภาพได้อย่างไรตัวที่3นะครับก็คือตัวทีนะครับทีในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงท i มมิ่งนะครับทมมิ่งนั่นก็คือเวลาที่เหมาะสมนะครับ ก็อย่างที่ได้พูดถึงไปตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Elevator Pitching นั่นเองนะครับเรื่องของการ Pitching เนี่ยด้วยความที่ทุกๆคนเนี่ยมีเวลาจำกัดทุกๆคนไม่สามารถที่จะเสียเวลามานั่งฟังสิ่งที่เราพูดได้เป็นชั่วโมงๆทุกๆคนมีภารกิจมากมายนะครับ โดยเฉพาะนายทุนหรือผู้ที่ให้ทุนต่างๆองค์กรต่างๆเนี่ยมีมิชชั่นมีภารกิจของตัวเองที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เยอะแยะในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยตัวที่สําคัญตัวหนึ่งของการ pitching ชชนั่นก็คือเรื่องของทัมมิ่งนั่นก็คือเรื่องของเวลาเราจําเป็นที่จําเป็นที่จะต้องฝึกฝนในเรื่องการนําเสนอของเรานะครับว่าในแต่ละเวทีในในแต่ละการ pitching ชชเนี่ย อาจจะให้ระยะเวลาในการนำเสนอของเราไม่เท่ากันนะครับบางสถานที่บางาบางบาง,บางการแข่งขันเนี่ยอาจจะให้เวลาของเรา15นาทีต่อ1โครงการในการนำเสนอแต่บางที่อาจจะมีเวลาเพียงแค่5นาที3นาทีหรือแม้กระทั่ง1นาทีก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเรื่องของไทมิ่งที่เราจะต้องฝึกฝนในการนำเสนอของเรา ให้ตรงกับเงื่อนไขของการกำหนดในการแข่งขันในแต่ละเวทีอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ฝึกฝนการนำเสนอของเราให้ตรงสอดคล้องกับเวลาที่เขาตั้งมาอย่างเหมาะสมรับประกันได้เลยครับว่าสิ่งที่อยู่ในหัวของเราที่ที่ยิ่งใหญ่มหาศาลแล้วเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนโลกได้เนี่ยไม่มีใครให้โอกาสเราในการเปลี่ยนโลกเป็น10บสนาทีแน่นอนเราต้องสามารถเปลี่ยนโลกได้ภายใน1นาทีภายใน3านาทีภายใน5นาทีให้ได้ ก่อนที่เราจะได้ทุนก้อนนั้นเนี่ยมาพัฒนาโครงการของเราต่อไปในอนาคตในเวทีการประกวดหรือ SE Pitching ในระดับสากลน,นะครับส่วนใหญ่แล้วก็มักจะให้เวลาในการนำเสนอไม่เกิน2นาทีต่อโครงการนะครับเพราะฉะนั้นลองนึกดูนะครับ2นาทีเนี่ยไม่ได้เยอะเลย กว่าเราจะนําเสนอเรื่องของที่มาที่ไปวัตถุประสงค์ของโครงการเป้าหมายสิ่งที่เราอยากจะแก้ไขต่างๆโซลูชันของเราอะไรต่างๆนานา,นานเยอะแยะจะไม่หมดภายใน2นาทีเป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าเราไม่ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มันมีอยู่ทางเดียวที่จะทำได้นั้นก็คือ p c t i c e practice แล้วก็ Practice เท่านั้นที่จะสามารถทําได้นะครับ